ไปทดลอง เอ ไอ ไหมพี่น้องเอาไปทดลอง เอ ไอ เนาะไปทดลอง เอ ไอ เบิ่งให้ เอ ไอ ประมวลผลให้ให้ เอ ไอ อันนั้นเขาเอื้นสอนสอน เอ ไอ ให้เรียนรู้จากกันคลิปจากเสียงของเฮาจากอิหยังของเฮาจั่งซี้ล่ะบริษัทของ YouTube เขาอันนั่นเขาไปส่งไปแต่ว่าประเด็นก็บ่บ่นั่นดอกประเด็นก็บ่เอาดอกประเด็นก็ปิดเขาบอกว่าให้คุณสามารถเลือกประเด็นก็ได้เลือกทางปิดประเด็นก็เลยบ่เลือกเอาอันเฮาบ่เข้าใจคำว่านั่นปานใดย้านเขาไปทางที่บ่ดีเนาะย้านเขาไปเฮ็ดบ่ดีเฮาก็บ่มั่นใจปานใดเฮาก็เฮ็ด YouTube เฮาก็มั่นใจ YouTube นี่ล่ะพี่น้องอันอื่นเฮาก็บ่มั่นใจปานใดดอกเพราะว่าเฮาเฮ็ด YouTube ประเด็นก็สิให้แต่บริษัท YouTube น่ะบริษัทอื่นบ่ให้ดอกประเด็นย้านเขาไปเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเฮ็ด YouTube ก็อยู่กับ YouTube นี่ล่ะบ่ไปอยู่กับผู้ใดดอกอยู่กับพี่ยูนี่ล่ะบ่บ่ไปอยู่กับผู้ใดดอกพี่น้องเอาพี่ยูเป็นตัวหลักของ เอ ไอ เขาพัฒนาขึ้นก็เที่ยบางครั้ง เอ ไอ ก็บ่อั่นอันยั่งใจถือปานใดบางทีก็ผิดพลาดเฮาก็เลยบ่มั่นใจตั้งแต่คนเฮายังผิดพลาดได้เนาะอันอันแนวหมู่นั้นบ่ผิดพลาดจักสิเฮ็ดแนวใดล่ะเนาะแต่คนเฮาก็ยังผิดพลาดได้เนาะมือเฮาบ่เท่ากันประเด็นก็เลยบ่กล้าเอาแบบฟอร์มเฮาให้อั่นพี่ยูนี่ล่ะผู้เดียวเห็นเขาส่งแบบฟอร์มมาเพราะว่า YouTube เขาก็สิเห็นเขามาสำรวจเฮาเนาะว่าเฮาสิเอา เอ ไอ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้ เอ ไอ ไปพัฒนา เอ ไอ เอามาใช้ในคนนี่ล่ะพี่น้องเฮาก็บ่เข้าใจปานใดดอกความบ่เข้าใจก็ขออยู่นำพี่ยูนี่ล่ะเด้อพี่ยูเอ้ยขออยู่นำพี่ยูบ่บ่อันนั้นดอกก็ขอบคุณ เอ ไอ หลายๆเด้อขอบคุณ เอ ไอ เขาพัฒนา เอ ไอ ล่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาเฮาบ่เฮาบ่เข้าใจเว้าซื่อๆเฮาบ่เข้าใจท่องแท้เฮาก็เลยบ่อันนั้นดอกเฮาบ่รู้จักเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบฟอร์มของพี่ยูก็รู้จักแต่พี่ยูนี่ล่ะก็อยู่นำพี่ยูเด้อพี่ยูเอ้ยเป็นลูกน้องพี่ยูนี่ล่ะบ่เป็นลูกน้องผู้ใดดอกคันพี่ยูสิใช้ เอ ไอ ก็เอาตามพี่ยูนั่นน่ะแต่ว่าแฮ่งแฮ่งอยู่นำบริษัทพี่ยูบ่ไปนำบริษัท เอ ไอ ดอกเขาสิส่งข้อมูลเฮาไปไสแหน่บ่มั่นใจนำประเด็นก็เลยบ่นั่นประเด็นก็สิขออยู่นำพี่ยูนี่ล่ะ ไปเรียนไปกดไปกดอ่านอยู่ไปกดอ่านนั่นข้อมูลอยู่ ไปกดอ่านบ่ได้อ่านรายละเอียดปานใดดอกอ่านพอคร่าวๆนั่นล่ะบัดนี้มื้อเช้านี่ไปเปิดเบิ่งของอั่นอาจารย์เสกสรรมื้อเช้านี่อาจารย์เสกสรรเอามาลง ประเด็นก็เลยว่าโอ๊ยดีแล้วล่ะประเด็นบ่ไปกดเอา ประเด็นไปกดอันนั้นไปเบิ่งซื่อๆไปเบิ่งแล้วก็เลยออกมาบัดนี้มันเด้งขึ้นมาใหม่ก็เลยกดปิด เขามาสำรวจ เขาก็สิไปสำรวจชูช่องล่ะเบิ่งทรงแต่ว่าประเด็นบ่เอาดอกผู้ใดเอากันแล้วแต่เขาเจ้าแต่ว่าประเด็นบ่เอาประเด็นไปกดปิดหรอกขอให้เฮาเลือกเฮาก็มีสิทธิ์เลือกเนาะพี่น้องเนาะเฮาเลือกเป็นตัวของเฮาเองล่ะบ่เป็นตัวของไผดอกขอเป็นตัวของเจ้าของเองนะขออยู่กับพี่ยูเด้อพี่ยูอยู่กับพี่ยูอยู่กับแบบฟอร์มพี่ยูเฮ็ดให้พี่ยูนี่ล่ะบ่ไปทางอื่นหรอกได้น้อยได้หลายก็อยู่กับพี่ยูนี่ล่ะได้น้อยได้หลายก็อยู่กับพี่ยูสวัสดีค่ะบ่าวไล่ขอบคุณหลาย ๆ เด้อบ่าวไล่ขอบคุณหลาย ๆ เด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ประเด็นขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องแบบฟอร์มเพิ่นก็สิส่งให้เบิดซุผู้ซุคนล่ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ผู้ใดสิได้แต่ของประเด็นได้เบิดแล้วล่ะได้ขอบคุณเด้อเลิฟหก